นี่เราจะชำท่อนพันธุ์อ้อยด่างแดงดำมาฮัวอูร่า แต่เราพอดีมันมีท่อนเหลือ จะมาทดสอบมา เนื้ออ้อยดู โอ้เห่ากันจังเลยข้างนอก เรามาเริ่มดูที่เปลือกก่อน เป็นด่างแดงดำนะตัวนี้ เนี่ยโคนมันจะชัดหน่อยเห็นไหมมันจะดำ มีขีดดำๆ เดี๋ยวค่อยอัปเดตกอเวลาเราปลูกเสร็จแล้วแล้วก็แล้วกัน อุ้ยชนกล้อง ดูที่เปลือก อันนี้เราหน้าตัดเราจะเป็นเลื่อย มันก็เลยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เราจะมาดูความละเอียดของเนื้อ ดู ด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันทำยังไงนี่ แต่เส้นใหญ่ เห็นได้ชัดนี่คือเส้นใหญ่นี่เป็นอ้อยเส้นใหญ่มาก รถเกี่ยวข้าวลงแล้ว <laughs> ชีวิตบันเทิงจริงเลย แกะเปลือกกันเลย โอ้เปลือกแข็ง แกะไม่ออก สุดยอดเลย แกะไม่ออก เปลือกแข็งมาก <laughs> เปลือกยังแข็งอ่ะ เอากรรไกร เปลือกแข็งนะ นี่ถ้าเป็นดำไต้หวันนี่คือ หลุดออกไปแล้ว แข็งโป๊กเลยอยากลองไหม เนี่ย แกะไม่ออกเลยนี่ แกะริม แกะไม่ออกเลยเนี่ย โอ้ เปลือกยังเหนียวอ่ะ โอ้ ดูแค่ว่าเนี่ย ลำมันใหญ่มากแล้วมันไม่แตกอะเนาะ
อืมใช่
เนี่ย ลำมันใหญ่มาก เนี่ย ลำใหญ่นะ แล้วมันไม่แตกไม่ร้าวไม่อะไรเลย แสดงว่ามันต้องแข็ง เอา แล้วเรามา แคะกันเลย โว้ มันจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวตกใจ เดี๋ยวตกใจ แล้วแบบนี้มันจะกินได้ไง <laughs> เอา โอเค ชนกล้องบ่อยมากเลย ปึ๊บ มันน่าจะเหมือนอ้อย คล้ายๆอ้อยแดงน้ำผึ้งปะ
ใช่
สังเกตเลยอ้อยที่แบบ ลำข้ออย่างเงี้ย ลำตรงๆใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็สีแดงเนาะ เปลือกจะหนามากนะ เปลือกหนา เขาเรียกเปลือกหนา ถ้าแบบเนี้ย มันก็ไม่เชิงว่าแข็ง มันหนา เฮ้ย แต่เนื้อไม่แข็งนะ ถ้าเนื้อแข็งจะกินได้ไงเนาะ เนื้อแข็งก็ส่งแม่งเข้าโรงงานไปเลย เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่เนื้อ เสร็จแล้วปอกเปลือกเสร็จแล้ว ค่อนข้างเปลือกหนา เปลือกแข็ง แข็งจริงๆอันนี้ ดูแค่ลำไม่แตกอย่างว่าแหละ นี่มาดูที่เนื้อ แต่เนื้อไม่แข็งนะ เนื้อไม่แข็งนะ เนื้อจะเป็นเปราะๆเลยแหละ นี่ เนื้อมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ไม่นิ่ม ไม่นิ่ม แต่น่าจะเป็นอ้อยกรอบ เดี๋ยวขอกัดแป๊บ กัดได้ เนื้อนั้นจะเป็นอ้อยกรอบเส้นใหญ่ ไม่แข็ง ก็แค่ปอกเปลือกออกให้ได้ แล้วก็ทานได้ อยากลองไหม เอาลอง เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเราลอง ให้ลองดู ได้ไหม เนี่ย ถ้าคนนี้กัดได้คืออ้อยผ่าน หวานไหม หวานไหม
ก็
หวานดี หวานพอดี หวานนุ่มๆมันน่าจะไม่
ธรรมดา
มันไม่แก่ด้วย แต่มันหวานใช่ไหมเพราะเนี่ยลองแตะในมือดู
อืมใช่ อืม
หวานพอดี ทดสอบบิกไหม เดี๋ยวไปทดสอบบิก เอาไว้นี่มาไป เดี๋ยวทดสอบบิกดีกว่าเนาะ ไม่รู้
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
เราทดสอบบิกนะ ความหวานของ แต่นี่เป็นลำอ้อยอ่อนนะ เราบอกไว้ก่อนเพราะว่าเราเอามาทำต้นพันธุ์ คือตาสวยๆเลย ตานี่อย่างสวย ตาใสๆ ตาปนๆ <laughs> อ้าว อ๊อฟ โอ้โห น้ำยังฉ่ำ เอามาดูบิกกัน 12 เนี่ยหวานอ่อนๆ หวานนุ่มๆ ให้จริงอ้อยเคี้ยวอย่าเกิน15เลย <laughs> แสบคอเนาะ 12 บิก เพราะว่าเป็นอ้อยอ่อน ไม่ก็ไม่น่ากี่เดือนนะ แล้วก็เนื้อกรอบ ยืนยันว่ากรอบนะ เพราะว่ามันกัดได้ง่ายอยู่ แต่ว่าเปลือกอะแข็ง เนี่ย เอามา เอาจะกินให้ได้เลย <laughs> อ่ะ โอเค จบรีวิว เนื้อ อ้อยแดงมาฮัวอูร่า เท่านี้ก่อน เปลือกแข็ง เพราะว่าไม่แตกง่าย ก็คือ เหมาะจะเป็นอ้อยเคี้ยวอย่างดีแหละ เพราะว่าถ้าจะเคี้ยวนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่แตกนี่คือได้เนื้อเยอะ คนกินก็ชอบ ก็แค่ไปพอดีนะ ก็แค่ไปปอกเปลือก แล้วก็ควั่น น่าจะต้องควั่น ให้ยืนเสียงกิน โอเค อันนี้ยังหวานอ่อนอยู่ เพราะยังไม่แก่เนาะ จบ ทดสอบเนื้ออ้อยแดงด่างแดงดำมาฮัวอูร่า เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย